กับสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับ อ่ามาพบกับผมนะครับบอย พระรองนะครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดนะครับ อ่าอยู่ด้วยกันมาหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด อี พี แล้วนะพี่ๆอ่าบอย พระรองก็มีวัตถุมงคลมาให้พี่ๆได้รับชมอีกเช่นเคยนะวันนี้นะครับ เหมือนเดิมพี่ๆดูสวยดูชอบดูถูกใจถูกราคานะครับ ก็ค่อยแบ่งไปนะ อ่าวันนี้มีทั้งพระกล่องนะครับ แล้วก็พระชุด นี่พระชุดบอย พระรองเตรียมไว้สี่ชุด อ่าพระกล่องก็จะมีประมาณนี้นะครับ เริ่มเลยดีกว่าพี่ๆเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ นี่รายการแรก อ่าได้เหรียญหลวงพ่อเปิ่นสวยๆมาเลยพี่ๆนี่เหรียญนี้ออกวัดคลอง คลองจำการะยองปีสามเจ็ดปีสามเจ็ดนี่ทันหลวงพ่อนะพี่ๆอ่าปีสามเจ็ดนี่ทันหลวงพ่อเปิ่นนะ อ่าบอย พระรองได้มาพร้อมกล่องเลย นี่ สวยๆเลยนี่เอกลักษณ์หลวงพ่อนะครับ นั่งเสือนะครับข้างหลัง นี่สวยเหมือนกันข้างหลังก็สวยหน้าสวยหลังสวยเลย เขียนว่าชิลาวุธนะครับน่าจะติดวงเดือนนิดๆด้วย นี่นะครับ นี่ เหรียญนี่สวยเลยพี่ๆนี่ตามนี้เลย อ่าพี่ๆท่านไหนชื่นชอบนะครับหลวงพ่อเปิ่นนะครับ นี่นะครับ สวยๆอย่างนี้เลยใครชอบพี่ๆพร้อมกล่องนะครับ นี่กล่องเดิมๆเลย อ่าใครชื่นชอบ เอาไปหนึ่งสองศูนย์พี่ๆ อ่าเอาไปหนึ่งร้อยยี่สิบ อ่าราคานี้รวมส่งให้แล้วนะ นี่ไม่เสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะครับ รายการต่อไป นี่เป็นล้อแม็กหลวงพ่อแพรนะครับรุ่นแพรพิกุลทองเก้าสิบเอ็ดนะครับ อ่าน่าจะ จัดสร้าง ในวาระหลวงพ่อครบเก้าสิบเอ็ดปีนะ นี่เหรียญสวยมากพี่ๆ อ่านี่นะครับ สวยจริงเหรียญนี้นะครับ ดูพี่ๆไม่แตะเลยนะครับจมูกไม่แตะเลยนะครับ อ่ากระไหลทองมันจะส่องยากนิดนึง นี่ สวยไหม หลังเป็นยันพุทธซ้อนนะครับยันประจำตัวหลวงพ่อนะครับ เจออย่างนี้หนีไม่ออกพี่ๆอ่าก็ต้องเช่ามานะครับ นี่ลองเข้าไปหาข้อมูลให้พี่ๆนะครับโอ้โหเปิดกันแพงมาก บางเว็บเปิดหลักพันเลยนะครับบางเว็บเปิดหลักร้อยไปปลายเลยนะครับ อ่าวันนี้บอย พระรองเอาแค่หนึ่งห้าศูนย์ พี่ๆเอาหนึ่งห้าศูนย์มีกล่องให้ด้วย นี่นะครับ เหรียญไม่ไม่ใหญ่มากนะพี่ๆนี่ไม่ใหญ่มาก เลี่ยมห้อยได้พอดีถ้าจะห้อยนะครับ ต่อไปอันนี้ก็เป็นล้อแม็ก นี่ขนาดใกล้เคียงกัน นี่อันนี้เป็นของหลวงพ่อแพรอันนี้เป็นของหลวงพ่อคูณรุ่น เหลือกินเหลือใช้นะครับเสาห้าคูณทวี อันนี้ก็เป็นกระไหลนะครับ เคยเจอแต่เป็นเนื้อทองผสมไปเปื่อยนะครับอันนี้เป็นกระไหลนะ แล้วสวยด้วยนะพี่ๆนี่นะครับ สวยเดิมๆเหมือนกันจมูกดีๆเลย อ่านี่เป็นเหรียญหล่อล้อแม็กนะครับ ข้างล่างข้างหลังเป็นยันสาม เสาห้าเหลือกินเหลือใช้ ชื่อรุ่นดีมาก นี่สวยๆเลย อ่าใครชื่นชอบนะครับมีกล่องให้ด้วย นี่ ใครชื่นชอบเอาไปหนึ่งสองศูนย์พี่ๆนี่น่าเก็บนะสวย หลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะครับ หนึ่งสองศูนย์ อ่าต่อไปเป็นรายการนี้เป็นเครื่องรางมั่ง หนุมานมนพการนะครับ เป็นของหลวงพ่อทองนะพี่หลวงพ่อทองสุทธสีโลวัดบ้านไร่ปีหกห้า อ่านี่นะครับ นี่ตามประวัติการจัดสร้างมวลสารรุ่นนี้ดีมากนะพี่ๆอ่าเนื้อออกเป็นเหมือนทองแดงเถื่อนนะ นี่นะครับ ทำได้สวยอยู่นะนี่ครับ ข้างล่างอุดผงนะครับ อุดผงต่อโค้ดแล้วก็ run number นะครับ อันนี้หมายเลขหนึ่งสามสองนะพี่ๆเลขหลักร้อยนะต่อโค้ดภาษาจีน นี่น่าเก็บเหมือนกันนะ นี่ ไม่แพงก็น่าเก็บนะพี่ๆใครชอบนะเครื่องรางของหลวงพ่อทองนะครับ เป็นหนุมานจับเข่านะครับ บอยพระรองเอาหนึ่งสามศูนย์ นี่ขอแค่ร้อยสามสิบพี่ๆอ่าชอบจัดได้ร้อยสามสิบ ต่อไปเป็นเหรียญเมตตาหลวงพ่อจรัญนะพี่ๆ หลวงพ่อจรัญทิตะธัมโมนะครับวัดอัมพวันสิงห์บุรีปีสองพันห้าร้อยห้าสิบห้านะครับ อ่าเหรียญรุ่นนี้ทันหลวงพ่อนะครับ นี่สวยไหมพี่ๆน่าจะซีลเดิมด้วยนะเนี่ยนี่นะครับ เนี่ยซีลเดิมยังไม่ผ่านมือใครนะครับ นี่จมูกสวยๆเลยพี่ๆ นี่นะครับ อ่าเหรียญนี้ก็ผ่านมาหกห้าหกหกแปดก็สิบสามปีแล้วนะ <laughs> แป๊บแป๊บสิบสามปีแล้วนะพี่ๆเหรียญเมตตานะครับหลวงพ่อจรัญทิตาธัมโมสิงห์บุรี อ่านี่นะครับ เอาไปหนึ่งห้าศูนย์พี่ๆเอาไปร้อยห้าสิบ อ่าเผื่อใครชื่นชอบนะเผื่อใครหาอยู่นะครับ นี่หลวงพ่อจรัญ น่าจะมีเพิ่งมีงานใหญ่ผ่านไปนะคุณลุง คุณลุงสำริด เพิ่งบอกนะครับเมื่อเมื่อ เดือนนี้หรือเดือนที่แล้วอะ บอย พระรองจำไม่ได้แล้วคุยกับคุณลุง คุณลุงบอกเพิ่งมีงานใหญ่ผ่านไปนะคุณลุงท่านก็ไปมานะครับงานหลวงพ่อนะครับนี่ ข้าราชการพวก คนระดับโตๆอ่ะโหนับถือท่านมากนะ อ่านี่ใครอยากได้นะพี่ๆผมบอย พระรองเอาแค่ร้อยห้าสิบนะครับ อ่าก็ต้องกราบขอบพระคุณข้อมูล จากคุณ คุณลุงด้วยนะครับ อันนี้เป็นเหรียญ อะไรเอ่ยเป็นซีนเดิมอะแกะไหม แกะดูไหม ไม่แกะดีกว่าเอาไปอย่างนี้แหละเอาไปลุ้นเอาไม่รู้เป็นเนื้ออะไรเป็นล้อแม็กหรือว่าเป็นพิมพ์อะไรนะครับ อันนี้เป็นหลวงปู่โตอินทสุวรรณโนนะครับ เนี่ยหลวงปู่โตวัดประดู่ชิมพีนั่นแหละที่พี่ๆอันนี้น่าจะออกวัดบางน้ำชนนะ นี่ทีมงานแม็กบางน้ำชนจัดสร้าง นะ ไม่รู้อ่ะเอาไปลุ้นเอาแล้วกันเอาหนึ่งร้อยเอาร้อยเดียว อ่าเอาไปลุ้นเอาพี่ๆเอาร้อยเดียว เผื่อได้เป็น เนื้อหลักๆอันนี้ก็ลุ้นเหมือนกันนะยังไม่ได้แกะซีน เหมือนมีใครถามหาอยู่นะผมจำไม่ได้หลวงปู่เจียงอ่ะศรีสะเกษอ่ะ นี่นะเหมือนจะมีคนถามหาอยู่แหละนี่เพิ่งได้มานะเพิ่งได้หลวงปู่มา อันนี้ก็เป็นรายการลุ้นเหมือนกันเป็นเหรียญเจริญพรล่างนะ น่าจะเป็นเหรียญกลมๆแหละ อ่าอันนี้ไปลุ้นเอา นี่ อันนี้ขอร้อยยี่สิบนะ อ่านี่นะครับเป็นเจริญพรล่างนะครับพี่ๆร้อยยี่สิบนะครับ หลวงปู่เจียง มา รายการต่อไปนะครับนี่ ได้มาองค์ก่อนนะครับ อี พี ก่อน คนถามหากันอีกเพียบเลยนะครับบอลพระรองไปได้มาอีกสามองค์นะครับ แต่พิมพ์เสมานี้ได้มาแค่องค์เดียวนะเป็น นี่นะครับ อนุสรณ์ร้อยปีวัดสะพานสูงนะพี่ๆหลวงปู่เอี่ยมนะ นี่ ดูพี่ๆความสวยนะครับ นี่ ชุดนี้สวยทุกองค์นะพี่ๆชุดนี้สวยทุกองค์อันนี้หมายเลขสี่ สองห้าหก สี่สองห้าหกต่อโค้ดชัดเจนนี่พี่ โอ้โห น่าเก็บมากนะพิธีใหญ่มากผมเข้าไปดูข้อมูลให้นะครับโอ้โห สุดยอดเกจิเกจิแห่งยุคนี้นะพี่พี่ ปลุกเสกนะครับพิธีใหญ่ สายนี้เหนียวแน่น น่าเก็บมาก ตามข้อมูลบอกว่าที่วัดน่าจะหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่าใครยังไม่มีนะครับ นี่ผมว่าอนาคตดีนะ แล้วก็ บอย พระรองก็ไม่ได้เปิดสูงนะลองดูนะพี่ๆไหวค่อยเอาไปนะครับ อ่าองค์ที่แล้วผมเปิดหนึ่งแปดศูนย์นะองค์นี้ขอสองศูนย์ศูนย์นะพี่ๆขอเพิ่มอีกนิดนึงนะครับเพราะว่าไปรอบหลังราคาขึ้นนะครับ <laughs> สองศูนย์ศูนย์เพิ่มอีกยี่สิบบาทเองพี่ๆอ่าลองดูนะสองศูนย์ศูนย์รวมส่ง หรือไม่ก็หารายการอื่นเฉลี่ยไปได้พี่ๆอันนี้เป็นพิมพ์ข้าวหลามตัดนะครับ อ่าเป็นพิมพ์ข้าวหลามตัดได้มาสององค์สองเนื้อ นี่พี่ๆดูก่อนเดี๋ยวเปิดเท่ากัน ชอบค่อยเอาไป อ่าง่ายดีนะครับชอบก็ค่อยเอาไปนะครับ นี่ดูนะครับพี่ๆเหรียญสวยจริงนะครับสวยเดิมนะครับ นี่นะครับจมูกไม่แตะเลยนะครับดูการแกะบล็อก องค์หลวงพ่อนะครับ พระอย่างนี้น่าเก็บมาก นี่นะครับ รู้สึกว่าจะมีการแยกบล็อกเล่นแล้วด้วยนะครับ ถ้ามีการแยกบล็อกมีสาย ขึ้นมาเนี่ยผมว่าน่าจะ ไปได้อีกไกลพี่ๆผมก็ไม่รู้ว่าเขาแยกกันอะไรยังไงนะครับอันนี้หมายเลขหนึ่งหนึ่งหกศูนย์นะครับ นี่ดูฟอนต์ตัวหนังสือนะครับ สวยจัด อ่าอันนี้เป็น ทองแดง อันนี้ไม่แน่ใจเนื้อนะมันจะมีเนื้อฝาบาทเนื้อกระไหลแล้วก็เนื้อทองทิพย์เนื้อทองทิพย์น่าจะหายากนะ ทองทิพย์น่าจะสร้างแค่ สองพัน องค์นะอันนี้ไม่กระไหลเขาฝาบาทแหละ นี่นะครับน่าจะเป็นกระไหล นี่เดิมๆไม่แตะเลยนะครับ สวยจริง นี่ อย่างที่บอกนะพี่ๆบอย พระรองไม่ได้ซีเรียสว่าพี่ๆต้องเช่าทุกองค์นะครับ ถูกใจถูกราคาค่อยแบ่งไปนะ อันนี้หมายเลขสามหลักนะครับเจ็ดศูนย์หก โค้ดสพส ย่อมาจากสะพานสูงนะครับ สวยจัด นี่ ผมเข้าไปดูข้อมูลมาไปเห็นเนื้อทองคำมา ไปเห็นตัวตัดของเนื้อทองคำมาเดี๋ยวจะให้พี่ๆดูนะครับ มาลองเทียบให้ดูนิดหนึ่ง นี่นะครับพี่ๆตรงนี้นะครับนี่ตัวตัดเดียวกับเนื้อทองคำเลยนะ นี่น่าจะสร้างไม่เยอะนะใช้ตัวตัดร่วมกันกับเนื้อทองคำเนี่ย นี่นะครับเห็นไหมเห็นบ้างไหม โอ้ยกลัว กลัวเหรียญหล่น นี่นะครับ อ่าชัดเจน ได้มาสององค์พิมพ์นี้นะครับ ชอบค่อยเอาไปนะ เอาองค์ละสามศูนย์ศูนย์นะพี่ๆไปลอง เอาองค์ละสามร้อย อ่าลองดูนะ ต่อไปเป็นผ้าชุด ผ้าชุดได้มาสี่มีสี่ชุด อ่ามีสี่ชุด อ่าองค์แรกให้ไปก่อนเลย หลวงพ่อพัดนะครับ เขาเขียนไว้เป็นเนื้อนวะแต่ดูเป็นเนื้อทองแดงนะหรือว่าจะเป็นเนื้อนวะ เนี่ยผมดูเป็นเนื้อทองแดงนะสวยนะพี่ๆไม่ขี้เหร่นะครับดูจมูกซะก่อนนะครับ อ่านี่ผมให้พี่ๆไปกลัวไม่คุ้มนะครับก็เลยให้ไปข้างหลังเป็นองค์ท้าวเวสนะครับ เลขเจ็ดสิบแปด เนี่ยข้างหลังเป็นองค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับ เลขสองหลัก อ่าให้ไปก่อนหนึ่ง แล้วก็พระเหรียญ หนึ่ง หลวงพ่อชม หลวงพ่อสวัสดิ์ เพชรบูรณ์ ชนแดนเพชรบูรณ์ อันนี้ไม่รู้นะครับสามแล้ว อันนี้หลวงปู่เทพโลกอุดรนะครับ หลวงปู่เทพโลกอุดรเหรียญเตารีด สี่ ห้าเป็นหลวงพ่ออุปสีนะครับ นี่สวยๆเลยหลวงพ่ออุปสีสวยนะ อันนี้เป็นอุปชาคำใหม่นะครับนี่เหรียญ สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับมีเหรียญนี้สึกหน่อยนะครับ อ่าหกแล้วนะ เจ็ด อ่านี่พระพุทธเมตตาพุทธคยาอินเดีย แปดนี่นางกวัก นางกวักลงยานะครับ เก้า พระพิมพ์แปลกๆนะครับ สิบ สมเด็จโตนะครับ อ่ะสิบองค์สิบเอ็ดกับหลวงพ่อพัด เอาไปหนึ่งห้าศูนย์ หนึ่งห้าศูนย์นะชุดที่หนึ่ง ชุดที่สอง อ่าอันนี้ก็ให้ไปก่อน รวยเศรษฐีเก้าเก้านะครับ นี่เป็นงานหน้ากากซีนเดิมนะครับ หลวงพ่อพัด นี่เป็นงานหน้ากากนะพี่ๆสวยๆเลยนี่ให้ไปก่อนหนึ่งองค์ หมายเลข โอ้ย อุ้ย พี่ๆนี่นะครับ อ่า <laughs> เต็กเลขตอกเจ็ด เหลือจะเชื่อโอ้โหอะไรจะดวงดีของพี่ๆขนาดนี้นะครับ เนี่ย ได้เลขตองเจ็ดนะพี่ๆ เหมือนพระรองก็ไม่ได้ดูนะที่จริงแบ่งมาขายองค์เดียวก็ก็น่าจะมีคนเอาอยู่นะ เนี่ยจริงๆเลยนะครับต่อหน้าหลวงปู่เลยผมไม่ได้ดูนะครับไม่ได้ดูเลขนะครับ หนึ่งให้ไปแล้วหนึ่งนะ อ่านี่นะครับ องค์ที่สองจะเป็น ไพลีพินาศวัดบวร นี่วัดบวรนิเวศนะ โอ้โหหลวงพ่อพัดกับองค์นี้ก็น่าจะคุ้มแล้ว สอง สองแล้ว โอ้ยหนึ่ง สองอันนี้เป็น เขาเรียกพระอะไรนะพระหนุมานะอะไรสักอย่างเนี่ยนะพี่ๆ เนี่ยสวยนะ นี่ ข้างหลังเป็นหนุมานนะครับรุ่นหนึ่ง นี่หลวงปู่หนุมานะนะครับอ่าใครรู้จักนะครับโอ้ชุดนี้สวยอ่ะ อ๋อเป็นชุดพระพุทธนะครับ แยกไว้ให้นะครับนี่หลวงพ่อวัดไร่ขิง โอ้ชุดนี้ใครได้ไปน่าจะคุ้มนะอันนี้หลวงพ่อโตวัดอินนะครับ ปีสองห้า นี่หลวงพ่อดำวัด วัดบ้านอิฐ เหรียญรุ่นแรกด้วยอ่ะ ชุดนี้น่าจะสวยนะน่าจะถูกใจนะ อันนี้หลวง พระพุทธเมตตาเขาคิชกูฏนะต่อโค้ดนะ นี่โหเอาไป ชุดนี้คุ้มอ่ะ หลวงพ่อพัดองค์เดียวก็คุ้มแล้วแหละที่จริงอ่ะนี่สมเด็จสององค์ไม่รู้ที่ไหน ให้ไปด้วยวัดชุมแสง อ่ะอันนี้เนื้อเก่าๆมุกน่าจะมุกดาหาร ไม่ค่อยเห็นนะพระจะมุกดาหาร นี่ที่ไหนเนี่ยเนื้อเก่าๆอ่ะ สองสามสี่ ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบ สิบเอ็ดกับเลขตองเจ็ดเอาไปหนึ่งห้าศูนย์ หนึ่งห้าศูนย์ ชุดที่สาม ดูคุ้มค่อยเอาไปนะพี่พี่ ชุดที่สามบรมครูหนุนดวงอ่านี่ โอ้โห สวยๆทั้งนั้นเลยอ่ะนี่น่าจะเป็นเนื้อ อะไรเนี่ยไม่ใช่เนื้อทองแดงนะเนี่ย งานหน้ากากจมูกโด่งๆเลยครับ นี่นะโอ้โหเหรียญนี้นี่ว่ะพี่ๆมีคนหาอยู่นะเนี่ย ข้างหลังเป็นเนี่ย เคยได้มาองค์หนึ่งมีคนตามหาด้วย หมายเลขสามศูนย์ด้วยเอา เอาเอาเข้าไป ไม่เป็นไรนะครับให้พี่ๆนะครับ คุ้ม คุ้มค่อยเนี่ยอยากให้คุ้มคุ้มกันนะครับที่เอาพระไปนะครับ มามาดู อันนี้ วัดศรีจุฬาที่ไหนนครนายก เหรียญกระไหลทองที่ไหนเอ่ยอ่ะไม่รู้จัก ฉลองพัดยศ สามหลวงพ่อวัดวังจันทร์ที่ไหนเนี่ยคุ้นๆจัง ปีสามสี่แน่นอน สามละคุ้นๆน่ะ สี่ ไม่รู้จัก ห้า อ่าหลวงพ่อคูณ สภาพช้ำหน่อยห้าแล้ว หก สมเด็จองค์พระปฐม วัดกระทุ่มเสือป่าอ๋อลาดกระบังประเวศ อ๋อนี่เจ้าเจ้าพ่อเสือ มีจานด้วยเปล่าเนี่ย อ่ะเอาไปโอ้โห พระพุทธชินราชเนื้อตะกั่วที่ไหนเอ่ย ไม่รู้จักเอาไป พระพุทธชินราช ไม่ใช่ดิ หลวงพ่อมีลาภ ปีสามสามบุรีรัมย์ที่ไหนเนี่ย อ่ะเอาไป แล้วก็สมเด็จอันนี้ เป็นหลวงพ่อในกุฏ ที่ไหนเนี่ยฝังเพาะฝังมวลสารไม่รู้เอาไป หลวงพ่อโต หลวงพ่อสด หนึ่ง สองสาม สี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองนะชุดนี้สิบสององค์ นี่ กับบรมครูหนุนดวง หนึ่งห้าศูนย์เท่ากัน ชุดสุดท้ายนะครับ ชุดสุดท้ายนะพี่ๆ มีอะไรมั่ง ดูภาพกล่องก่อนเลย อันนี้เป็นของหลวงปู่เฮงประภาโสนะครับ รุ่นเฮงร่ำรวย อ่าสวยอยู่นะหลวงปู่เฮงนะครับ ไม่ค่อยได้มานะ ครับจมูกโด่งๆเลยครับพี่ๆปู่เฮงประภาโสลงยานะครับ น่าจะ สอง เค หรือเปล่า เออ สอง เค หมายเลข สองห้าสี่ เอ้ยสองห้าแปด อ่าได้หลวงปู่เฮงประภาโสนะครับออกที่จันทบุรีนะครับหนึ่งไปก่อน หนึ่งองค์ไปก่อน อันนี้กล่องที่สอง หลวงปู่แร่ บ้านแท่นชัยภูมิ อ่านี่ไม่ สองละเป็นรูปหล่อนะ สามหลวงพ่อขาว สี่เหรียญราชการครับเหรียญรออะไรเนี่ย เหรียญรอหนึ่งนะปีสองห้า ปีสองห้า พระพุทธโกสัย อ่านี่ไม่รู้จัก หลวงพ่อสวัยสุมโนคุ้นๆอ่ะที่ไหนนี่ อ่านี่นะครับ อันนี้ไม่รู้จักเลี่ยมเก่า หลวงพ่อแม้นที่ไหนเอ่ย อันนี้ไม่รู้จักหลวงปู่ปัญญา อันนี้พระอาจารย์ละไม พระอาจารย์ละไมไพศาลีนี่ พื้นที่เล่นกันนะเนี่ย แต่สภาพไม่สวยแล้ว อ่า หลวงพ่อละไม หนึ่งไพศาลีนครสวรรค์ครับ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้าองค์ สิบกับนี่นะ นี่สมเด็จที่ไหนไม่รู้ฝังตะกรุดสามดอกนะครับ ไปลุ้นเอา หลวงพ่อจำเนียนที่ไหนเนี่ย ไม่รู้แปล นี่นะชุดที่สามเอ้ยชุดที่สี่นะ ได้พระกล่องเป็นหลวงพ่อหลวงปู่เฮงมาพาโส กับ รูปหล่อหลวงพระอาจารย์แร่ อ่าโอเคก็ประมาณนี้แหละหมดแล้ว พี่ๆชอบองค์ไหนก็ ศูนย์ หก ห้า ห้า แปด หก สี่ เก้า สาม สอง ครับสำหรับพี่ๆที่ถามว่าแอดไลน์ยังไงนะครับ เดี๋ยวบอย พระรองลง ลงไว้ในแชทนะครับเอ้ยลงไว้ในข้อความนะครับ ลองลองดูได้นะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับ ขอบพระคุณที่รับชมขอบพระคุณที่ติดตามครับ ชอบองค์ไหนก็ทักมานะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกๆท่านครับ ลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ